สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน map Dandy's World แล้ววันนี้พี่ก็เก็บ skin ตัว Briny ครบสักทีนะครับ Briny skin vintage เรียบร้อยละตัวนี้ จากสีเดิมเป็นสีแดงใช่ไหมตอนนี้เป็นสีวินเทจละ มา วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเจอไอตัวนี้ให้ครบ Twist V เนี่ยตัวนี้ พี่เจอไปแล้ว 98% เหลือแค่ 2% ครับ ที่เราต้องกด Twist V เนี่ยเพื่อจะได้ปลดล็อกตัวนี้ได้คือตัว V ตรงนี้เราต้องเสร็จเจอ Twist V ให้ครบ 100% เนี่ย 98% ละ แล้วตัวต่อไปที่พี่จะซื้อต่อน่าจะเป็นตัว People People พี่ก็ซื้อได้แล้วนะ แต่พี่จะซื้อตัว V ก่อน ตัวนี้มัน 4,500 ถ้าพี่ซื้อไปเนี่ยมันจะไม่พอซื้อตัว People เดี๋ยววันนี้เราจะมาหา V ให้เจอครับ ซึ่งมันไม่มีวิธีอื่นนอกจากต้องเล่น น่าจะต้องเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ลุ้นดวงเอา โอเค วันนี้พี่จะเล่นตัวที่ไม่เคยได้อัดคลิป ตัวที่ไม่เคยได้ตัวที่พี่ไม่เคยได้อัดคลิป ทีแกนอัดไปแล้วใช่ไหมจีจี้ทีแกนกริสเทนอัดคลิปหรือยังนะ ไม่แน่ใจพี่เคยอัดไปปะ
คริสเทนเหมือนพี่บุ๊กจะยังไม่เคยอัดปะ
หรอวินเทจเอ้ย อ๋อทุดโดมีร่างวินเทจด้วย พี่เคยมีแล้ว งั้นพี่จะเลือกสักตัวหนึ่งมา ถ้างั้นเอากิทเทนนั่นแหละวิกไม่แน่ใจเคยอัดหรือยัง เดี๋ยวเราเล่นก่อนไป ไม่แน่ใจว่ารอบแรกจะเจอเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน skin ของกิทเทน เรามี skin mastery หรือเปล่า ไม่มี อ๋อ ตัวนี้ก็ไม่มี skin โอเค mastery ของกิทเทน เอ้าเพมอ๋อ โอเคได้แล้ว เอ้า ตัวนี้ก็มี skin ตั้งแต่แรกเลยนี่หว่าไปใส่ไป เนี่ย skin กิทเทนไป เดี๋ยวเราเล่นตัวกิทเทนเลยครับ แล้วก็เจอ V ให้ได้ ไปห้องตรงกลางนะ พี่บอกน้องกันหน่อยตรงกลางครับ
โอเคครับ
โอเค เจอละห้องนี้ ห้องที่5ครับ
โอ้มันมาหน้าลิฟต์แล้ววิ่ง
เอ้ย โอเค โอเค เมื่อกี้พี่เปิดโปรแกรมอ่านอีกรอบนึง วิ่งเลย เนี่ยเจอ V แล้วตัวนู้น อาจจะเจอเพลินจัด มา ระหว่างนี้เราต้องรีบทำอะไรบ้างนะ พี่ต้องไปให้มันแดกหัวใช่ไหมหรือไม่ก็ เอ้ย จีจี้ พี่จีจี้ฉกของสวยละ พี่โดน
อ๋อจีจี้ด้วยเหรอ
โอเค พี่ได้ V 1% แล้วอีก จีจี้ด้วย จีจี้ด้วย โอ้ย มากันหมดเลยเว้ย เอ้ยโดนจีจี้ฉกของ
เห็นเขาเลยบุ๊ก
เองเขาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เก็บนั่นก่อนน้ำยาน้ำยา V น้ำยา research ไอ้ตัวเนี้ยไอ้นั่น research อะเรา research เอ็นเขาก็ครบแล้วนี่หว่าทางนั้น เดี๋ยวเราทำงานเลย
ใช่เอ็นเขาก็ครบเลย
ทางนั้นเดี๋ยวทำงานแล้วตอนขากลับน่าจะเอ็นเขาละคิดว่า
โอ้ยมันเอ็นเขาบิ๊ก
เอ็นเขาก็คือเดินเข้าไปให้มันเจอใช่ไหมแล้วก็หนีออกมาแค่เดินเจอก็พอแล้ว
ใช่ครับ
มันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะเดินเจอ5ป่ะ
ห้า
โอเคโดน5ละพี่โดน 5% ละเรียบร้อย พี่เอ็นเขาเรียบร้อยละ หนีเลย
ตอนนี้ก็ทำเครื่องเลยนี่นี่เลย
ใช่ครับ เฮ้ยโอเค thank you น้องดึงมาให้ พี่ทำเครื่องเดินมุมด้วยกันเครื่องนี้
เหลือเครื่องหนึ่ง
ใช่พี่ทำเครื่องสุดท้ายบอกน้องเลย
เอ้าจีจี้จีจี้พยายามจะขโมยของบิ๊ก
เฮ้ย พี่ทำเครื่องสุดท้ายอยู่บอกน้องๆได้เลย นี่แล้วไปพิมพ์ให้น้องกับเกตได้เลยครับ
ครึ่งหนึ่งแล้วบอกเดี๋ยวบิ๊กกดพิมพ์ให้
ครึ่งหนึ่งละพิมพ์เลย ประมาณครึ่งหนึ่งละ
พิมพ์ละ เจอหลอดน้ำยาปะโอ๊ยชิบหายละ
พี่เอ็นเขาไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยกลับลิฟต์เลย
ไม่เป็นไรเองเขาก็ได้เยอะอยู่ มีมันอยู่หน้าลิฟต์นะ
5% เอ็นเขา5%พี่ต้องวับเข้าไปข้างใน เข้ามาละ ติดบานหนึ่ง
ตึดึง
เรียบร้อยดีมากผ่าน
เอาช็อกโกแลตกันใหญ่
ไม่ซื้อนะเก็บไว้ เผื่อรอบหน้ามันมียารักษาอีก พี่มี bandage หนึ่งอันอยู่พอตัวรอดได้ เฮ้ยโอเคชั้นนี้เมื่อกี้เรารอดเหลือแค่4คนก่อนหน้านี้ก็ตายไป1คนมั้งน่าจะตายชั้น4ชั้น3อะ ตายไปคนหนึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจครบ พี่ครบละโอเคต้องถามว่าครบหรือยังวี โอเคได้ V เรียบร้อยละโอเคมาพี่ซื้อตัว V ครับตรงนี้กดตรงนี้นี่ไง V ซื้อได้แล้วซื้อเลยครับ เรียบร้อยตอนนี้พี่เหลือตังค์แค่ 1,600 1,600เนี่ยคราวหน้าจะซื้อตัวนี้นะน่าจะเป็น People วิก Astro ยังซื้อไม่ได้ตัวนี้
ของบิ๊ก
Astro ต้องใช้ 5,000กับเจอ Astro
ของบิ๊กน่าจะซื้อพิเบิล
พี่ซื้อ People เหมือนกันใช่ปะ
ใช่บิ๊กจะซื้อพิเบิล
น่าจะเป็น People เนี่ยแหละ ตัวนี้ยังเล่นไม่ได้ขาด Tinker แล้วก็ต้องเล่น Scrap นี่ต้องเล่น Scrap ก่อน Scrap 1,500พี่ก็ซื้อได้แล้วแหละ โอเคแต่ได้ซื้อ People หรือเปล่านะ People เก็บตังค์เอาปะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูที่ตัว V หน้าตาเป็นไง นี่ไงได้แล้วเรียบร้อยนี่ไง เป็นทีวี เนี่ยเป็นทีวี V ตัวนี้
พิเคอร์เหลือเปล่าซื้อ skin ได้นะ
1,600เองเหลือ 1,600มาซื้อตรงนี้ ลองซื้อ skin ของ V มาเล่นเลยก่อนไหนๆก็เป็นตัวหลักตัวแรกแล้ว นี่ปัก Cosmic Signal ได้แล้วเรียบร้อยมาดูดิ skin มันมีนั่นด้วยนะเวลากดอ่ะมันมี cutscene ด้วย นี่ไง skin ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ skin สีม่วงได้แล้วเรียบร้อย แล้ว mastery ของ V เพื่อปลดวินเทจล่ะ เทียบเลย มี Active Skill 150 ครั้งเจอ Blackout 12 ครั้ง เสร็จ Machine 150 เครื่องเจอ Twist 75 ตัวเก็บ item 100 ครั้งแล้วก็เดินให้ครบ 159,000 150,000 เมตรเดเพื่อจะปลดล็อก skin vintage โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราเอา V มาเล่นดูก่อนนะ ว่าจะเล่นยังไง skill คือบอกตำแหน่งตัวละครใช่ไหม ตูนตัวนี้จะ highlight Twist ในชั้นเป็นเวลา 5 วินาที cooldown 60 วิ มี skill ที่ 2 ด้วยบิ๊ก Camera Hijack ตูนตัวนี้มันจะมีอะไรอะ Will have the nearest uncomplete machine อ๋อ จะ highlight machine ที่ไม่เสร็จที่ใกล้ที่สุดบิ๊ก เฮ้ย ดีมากเลยเนี่ย
อ๋อว่าแล้วทำไมวีหาเครื่องเจอตลอด
เออ แล้วต้องใส่ trinket อะไร Active ปะ เหมือนเดิมเลย Decrease Active Cooldown Skill ทำให้ cooldown skill เราอ่ะ มัน cooldown น้อยลง ก็คือใช้งานได้บ่อยขึ้น แล้วก็เอารองเท้าเดินแล้วกัน น่าจะเป็นอันนี้ มา แล้วอันอื่นอ่ะ พี่ได้อะไรนี้กระดูก
เออ trinket
เพิ่มนั้นแล้วก็วิ่ง pick up item
ของทวิสเต็ดอะบุ๊ก
ฮะ
trinket ของทวิสเต็ดวีได้มา ปะ
Reset V โอ้ ได้แล้วนี่ ดีป่ะอันนี้ รีโมท V ป่ะจำได้ที่น้องเคยบอก
ใช่น่ารู้สึกว่าจะของดีอยู่นะ
รีโมท รีโมท อ๋อทำให้ซ่อมเครื่องเสร็จทันที โอเค ซ่อมเครื่องเสร็จทันทีหนึ่งเครื่อง Machine complete is below 50คือยังไงต้องต่ำกว่า 50หรอ Limit active 1 per floor ก็คือ active ได้หนึ่งครั้งต่อชั้นทั้งนั้นเอานี่มาดีปะสายปั่น ถ้าเป็น V สายปั่นก็ใส่ active remote V แล้วก็ cooldown skill ป่ะลองเล่นแบบนี้นะ มาพร้อมละ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นตรงกลางเลยครับ บอกน้องเลย
โอเค
มีคนกี่คนตอนนี้ คนครบไหม
ตอนนี้สี่คน
สี่คนไม่คุ้มอ่ะ
ลองทดสอบเฉยๆดูก็ได้
ไม่ดีเท่าไหร่วะ โอเค ไปไปไปสี่คน บอกน้องว่าห้องกลางพี่เขาลองเล่นห้องสองห้อง
ของบิ๊กของเหมือนเดิมเลย
พี่เล่นคอสโม พี่เล่นตัววี เพื่อนจะเล่นแอสโตกับฟาสเตอร์ สี่คนน่าจะไปได้ไม่ไกลมาก วันนี้ก็แค่มาลองตัวเนาะ เดี๋ยวลองตัวกันดูว่าวีที่ใช้ skin เนี่ยจะเก่งหรือเปล่า บอกตำแหน่งของ Twist ได้ ต้องใช้ skill ด้วย เอ้ย หัวใจมันเป็นอย่างเงี้ย มันเหลือ ไอ้สีดำนี่คืออะไรนะ หัวใจเนี่ย คือมีสองหัวใจปะ
ใช่คือมีสองหัวใจแม็กอันคือแม็กเลือดไม่มี
คือ max เลือดอ้อม มันเสียไปหนึ่งใช่ไหม
ใช่
หัวใจน้อย นี่ไง machine มัน mark machine ที่เราไม่เสร็จใกล้ๆที่สุดครับ มี complete machine 150 เครื่องด้วยพี่ต้องไปทำ ตัวนี้โดนตีบ่อยมากไม่ได้ด้วย free research
พี่บุ๊กทำเครื่องไว้เดี๋ยวบิ๊กไปรอให้ หรือฟาสเตอร์รออยู่
เดินหาเครื่องก่อน เจอเครื่องละ มีป๊อปปี้เฝ้าอยู่ข้างใน ยังไงกด skill
อ๋อเห็นกุ้งเห็นป๊อปปี้ละ
พูดจะ mark ตำแหน่งครับ แล้วก็จะเห็นเครื่องใกล้ๆด้วย นี่ไงรีโมท V เสร็จเลยทันทีหนึ่งเครื่อง เฮ้ย เร็วมากเลยอะ skill ไม่ใช่ skill นี้ trinket ที่เราเอามาครับรีโมท V นี้ ใช้งานไปเรียบร้อยแล้วใช้งานไม่ได้ในชั้นนี้ ไปครับกลับลิฟต์เลย
โอเคกับลิฟต์
พี่เข้าลิฟต์แล้วมาเลย
มาแล้ว
ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดิ เก็บไป
ไม่มีทาง
ถ้างั้น V เนี่ยน่าจะอยู่ในโหมด support ปะพี่คิดว่านะ ไม่ใช่ตัวล่อด้วย ปั่นงานได้ มันไม่ใช่ support สิ มันเป็นสายทำงานใช่ไหมทำงานได้แล้วบอกตำแหน่งได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะใส่ trinket อะไรปะอันเนี้ยรีโมท V เนี่ยใครก็ใส่ได้ปะหรือว่าต้องเป็น V คนเดียว ใครก็ได้ปะ
รู้สึกว่าใครก็ได้ใส่สายปั่นใส่น่าจะดีที่สุด
อ่ะฮะ ฟินอ่ะนะถ้าฟินใส่ปุ๊บเราจะวิ่งเร็วพอใช้งานเสร็จปุ๊บเราจะเสร็จเลยแบบวิ่งเร็วมาก
โอ้ยโดนเห็น
เฮ้ยสวยละโนตี ที่พูดนานไปหน่อยเมื่อกี้กำลังนั่นอยู่ เฮ้ยขอบใจมาก เมื่อกี้กำลังจิบน้ำอยู่ โดนเลย
ปินมันเดินมาหน้าลิฟต์เลยเมื่อกี้
น้องบอกว่า trinket ที่น้องใช้จะเป็น Speedy Shoes กับ Pink Bow Speedy Shoes ก็คืออันที่พี่ใช้ก่อนหน้าปะเอ้ยพี่เสร็จตั้งนานแล้วเอาลืม พี่ใช้เนี่ย โอ้ยืนเราทำไมตรงนี้ Speedy Shoes ก็คือรองเท้าที่พี่ใช้เพิ่ม walk กับ speed ในการวิ่ง แต่ว่า Pink Bow Pink Bow ที่ทำไหนนะ
พิงโบเพิ่ม run speed 7.5
เฮ้ย ตัวนี้มันตามมาข้างหลัง ใส่ buff วิ่งเลย โดนตามอยู่หนีก่อน พี่ป๊อปปี้ข้างหน้า สวยแล้ว โอเคได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฟินจะตามฟินตามหลบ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 เฮ้ยฟินเห็น โอเคฟินไม่เห็นละ ระยะตามมันต่ำ หมดละ
stealth น่าจะเท่ากับไบนี่เลยนะพี่บุ๊ก
เอาเหรอ แต่ระยะตามมันต่ำนะ
ใช่
หรือว่าไอ้ฟินมันตาบอดวะหรือพี่หลบตำแหน่งพอดี อ๋อหรือมันเห็นเพื่อน อ๋อ มันน่าจะไปเห็นเพื่อนพอดีบิ๊ก ขึ้นมาพอดี เพื่อนโดนมันตามไปทันทีไอ้ตามไปแทน เดี๋ยวขึ้นหนึ่งละเพื่อนโดนตีพาสเตอร์โดนตี เนี่ยบอกตำแหน่งเครื่องที่ไม่เสร็จเครื่องสุดท้ายตรงนั้นแหละ
คนไหน
โอเค หน้าลิฟต์เลยกลับลิฟต์เลย เสร็จแล้ว
โอเค
มาพี่เข้ามาลิฟต์แล้ว
โอ้ยโดนตีไปทีหนึ่ง
ยังไม่ชินมือ มันไม่มี skill นั้นไม่มี skill เอาตัวรอดแบบ พุ่งเร็วหรือนั้นเร็วใช่ไหม มันมีแต่ skill ที่ ไอ้นั่นปะมันมีแต่ skill ที่บอกตำแหน่งอย่างนี้เอามีเพื่อนเจ็บเหรอ
ใช่ใช่เจ็บ
เจ็บกันเยอะปะ
สองคนเหลือหนึ่ง
โอเคไปรักษาไป กดเปิดตำแหน่งรวดเร็วให้ skill cooldown แบบรวดเร็ว ไปละ มีคอสโมกับกู๊ปใช่ไหมไอแขนยาว
กู ใช่กู
ไอเจ้ากู๊ป ไม่ได้ยาวิ่งเมื่อกี้กินจะให้มันได้ไปปั๊บยาวิ่งไม่ได้เฉยไปทำงาน ตัดเครื่องเรียบร้อยเครื่องแรกเสร็จ
โอ้มีเพื่อนโดนตีฟัตเตอร์โดนตี
กู๊ปอยู่ข้างล่าง บิ๊กข้างหลังกรุ๊ปข้างหลังบิ๊กกรุ๊ปข้างหลังบิ๊กกรุ๊ป
เอ้ยเอ้ยเอ้าโอ้ตายเออ
ไอ้บิ๊กที่บอกข้างหลังบิ๊กกรุ๊ปข้างหลังบิ๊กกรุ๊ป
ไม่ทันแล้ว
เรียบร้อย ไม่รอด
บิ๊กเพิ่งให้หัวใจฟัตเตอร์ไป
เจอจะได้หนีไงตอนแรกอ่ะถ้ารู้ว่ากรุ๊ปข้างหลังอ่ะ ไม่รอดแล้ว โอเค วันนี้ก็คงจบแค่ชั้นนี้หรือเปล่าเนี่ยชั้น3ก็ไม่รอดอะไรบิ๊กกี้ ตอนนี้พี่เห็นเครื่องแล้ว พี่ไปให้ไกลที่สุดนะวันนี้ วีเล่นครั้งแรกเลย วันนี้มันมีแค่นั้นด้วยป่ะรอบนี้เรามีแค่4คนป่ะ
ใช่ครับรอบนี้มีแค่สี่คน
บิ๊กไปเป็นผีช่วยดิถ้างั้นบิ๊กไปช่วยดูให้พี่ดูเพื่อนดูพี่ให้ฝากดูให้หน่อย ว่าเครื่องมันอยู่ตรงไหน
ได้มีเพื่อนกำลังแอสโตกำลังทำเครื่องหนึ่ง
โอเคพี่เห็นเครื่องแล้ว
ฟัตเตอร์กำลังหลบอยู่ แล้วก็ทำอีกเครื่องหนึ่ง
นั้นก็2เครื่องครบนี่ไง
คอสโม
เฮ้ยมันตามพี่ เฮ้ย stamina หมด เฮ้ย stamina หมดว่าแล้ว stamina มันน้อยหรือเปล่าวีหรือมันเดินช้าวะ
น่าจะ stamina น้อยนะ กรุ๊ปกรุ๊ปอยู่ไหนอะ
พี่ซ่อนละ พี่ซ่อนตัวกัน เดี๋ยวโดนกรุ๊ปหาเฮ้ยพี่เจอกรุ๊ปอุ้ยข้างซ้ายนู่น กรุ๊ปมันอยู่เครื่อง machine ที่ไม่เสร็จบิ๊ก
แต่ว่าไล่เพื่อนออกมาดิ
ออกตำแหน่งละ กรุ๊ปอยู่หน้าลิฟต์เก่าแอสโตทำอยู่ กรุ๊ปไปนู่นละงั้นกลับลิฟต์เลย วิ่งยาว ตอนนี้เหลือแค่กี่คนอะในลิฟต์ เหลือ1คน2คน3คน เมื่อกี้บิ๊กตายแล้ว เหลือ3คน
ใช่มีตายไปแล้ว
มาดิพัสเซอร์ไม่มา เดี๋ยวเวลามาดู อ๋อหรือรอใช้คูดี
รอคูดา skill พุ่งฟู
skin เหรอ ชั้น4 3คน กับเกลือ เกลือล้วนๆไม่มีของต้องใช้ไม่มี กลายเป็น AI ไม่มีของต้องใช้ไม่มี ไม่มีไม่มี บิกกี้บิกกี้
ไม่มี
skill
ไม่มีชีวิตแล้ว อ่า
Discord AI เสียงตัดเนี่ย ตัวนั้นตัวอะไรวะตัวหนึ่งเดินมา พุดโดหรือเปล่า ชุดโดหรือเปล่านะตัวไกลมองไม่เห็น
ใช่ทูโด
เดี๋ยวต้องเก็บ skin ไว้ก่อนเฮ้ยเก็บตัว stamina ไว้ใช้จนหมด ใช้หมดแล้วเดินลำบาก พี่ก็ทำเครื่องนี้ ข้างในน่าจะเสร็จแล้วเรียบร้อย candy มา
เมื่อกี้แอสโตโดนตี
เฮ้ยไอ้กูมาทางนี้หนีก่อน เครื่องอยู่ข้างหน้า ไปรอที่ลิฟต์ดีกว่าบิ๊กน่าจะเสร็จแล้ว เพื่อนทำไม่ได้ เรียบร้อยยังทุดโด เอ้ยทุดโดมาทางพี่แทน มา วีมันไม่ใช่ตัวรอแน่เลยเนี่ย stamina ฟื้นช้ามาก
ใช่มีไม่ใช่ตัวรอ
รอไม่ได้เลย เป็นตัวทำงานตัวปั่นเครื่อง แล้วก็บอกตำแหน่งเพื่อน
stamina เหมือนจะน้อยกว่าตัวไบนี่ปะ
150นะเราเล่นมาไม่ได้เพิ่มปกติไม่หรอใบนี่165หรอ
จำไม่ได้แล้วอะ
ไปกับลิฟต์ โอเคงั้นพี่น่าจะพอเท่านี้ละสำหรับเกม Dandy World วันนี้เราก็ได้ทำการปลดล็อก skin ของไบรนี่ให้เป็นวิน เป็น skin ไอ้นี่ วินเทจแล้วก็ได้ทำการปลดล็อกตัว V ขึ้นมา แล้วก็ V เนี่ยได้ซื้อ skin ใหม่มาด้วย เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเล่นตัวอะไรก็รอติดตามกันได้นะสำหรับเกม Dandy World แล้วก็ถ้าเป็น Roblox เนี่ยอยากให้พี่เล่น map อะไรสามารถเม้นกันใต้คลิปนี้หรือไม่ก็รอไปโหวตกันได้นะว่าให้พี่ไลฟ์หรืออัดคลิปเกมอะไรนะ ติดตามในชุมชนช่องพี่ได้ ใครยังไม่กดติดตามเนี่ยฝากกดกันหน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ